แกงสาธิต
อืม
อย่าง
พ่อสวัสดีประชาชนก่อน
นี่ นะ
สวัสดีก่อน
ค่ะ
เออ พูด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานเราทุกคน ผมได้วาดวรรณโคตรครับ ผมมาเบิ้ง
ผมเป็นเกษตร
เกษตรกรที่ไปเบิ้ง สวน ที่ผมทำลงไปนี่ มันจะได้ผลประโยชน์ขนาดไหนบ้างเชิญตามพี่น้องไปเบิ้งครับผม
พ่อบอกจะทราบ พ่อย่างไปทางพุ่นน้ำนั่นต้นทุเรียนทางพุ่นมีทุเรียน
ไปเนื้อไปเนื้อไปเนื้อ เดี๋ยว
มีมะเขือ
ประมาณนี้ นี่คือบ้านเก็บจิงเกอร์มาแต่ควานปลูกเขาบ่มอยู่แถวนี้แหละมาที่นี่ บ่ได้บำรุงจักเทีย เลยปล่อยไว้เลยมาหันมาปลูกมะเขือตั้งพี่ตั้งล่างพี่ ข้างบนเนี่ยปลูกกล้วยเป็นสำรองไว้ซื้อๆครับ มาติดมา
เหยียบบันได
ต้นมะเขือหันหน้ามาทางต้นมะเขือสิพ่อ
นี่มาปลูกมะเขือพันธุ์ อะไรมันสิพันธุ์ขาวเนาะเขือขาว
เบื้องต้น
ขนาดปลูกได้แค่ เดือนกว่าๆเอง ดกขนาดครับ ดกเป็นตะนายเลยเก็บไปแล้วเมื่อวานเนี่ยเก็บไปแล้ว
ต้นก็สิท่วมหัวพอดี
ต้นท่วมหัวแล้ว <laughs> ไอพี่น้องเนี่ยพี่น้าว่าผมปลูกระดับนี้ผมใส่สปริงเกอร์ ใส่ระบบน้ำหยด ครับ เก็บแล้วแมงก็บ่มี ยาก็บ่ได้ฉีด ให้แต่น้ำอย่างเดียว ปุ๋ย ก็ใส่สูตร18 18 18ปุ๋ยดีมากเลยปุ๋ย18ใส่ไปมันที่สูง แต่ยาฉีด แป๊บเดียว
ท่วมหัวเลยเนาะพ่อ
ครับท่วมหัวเลย แถวนี้บ่มีหรอกครับบ่มีเลย มีแต่ต้นใบกูดยิงยิกงองอ อันนี้โอ้ยรับประกันเลยครับผมเนี่ย กูกำลังออกดอกเนี่ยเก็บไปแล้วครับผมเก็บไปแล้วนี่ อ่ะมาเดี๋ยวไปดูครับบักบวบ
ใช้เสื้อโฆษณาให้ลูกสาวน้ำเด้อเนี่ยปูปั่นปลาท่องโกเนี่ยข้างหลังน่ะ
นี่บวบขนาดปลูกแป๊บเดียว บวบเนี่ย มันยังมาทันเนี่ยพ่อเดือนเลย ออกดอกออกหน่วยมาพร้อม
หน่วยเป็นทุกคอ
เป็นทุกขอมือ
ไปดูใกล้ๆ
เนี่ย กินทุกคอเลย เบิ่งนะครับเนี่ย บ่มียาฉีด
พุ่นพุ่นพุ่นต้นพุ่นลูก
ขึ้นไปก็เป็นหน่วยไปพร้อม เบิ่งนะครับเป็นหน่วยไปพร้อมเลยทุกคอทุกคอทุกคอตลอด ครับ เนี่ย เบื้องต้นที่มันเป็นหน่วยแล้วมันขึ้นบ่เสมอกันครับเป็นบ่เสมอ
นี่
ขึ้นบ้าง เลยบ้างตัวในมันสมบูรณ์ก็ติดนั่นเนี่ยครับเบิ่งดูได้เลยครับ ยาบ่มีฉีด
จ๋าหนูไม่ดูแล้ว
เพียก็บ่มี โอ้แค่นี้เก็บไปทุกปีขายได้เทียละโอ้ย20 ถุง
ใส่ตะปุ๋ยใส่ตะปุ๋ยอย่างเดียวบ่ใส่ยาฉีด
30ถุง ให้ปุ๋ยอย่างเดียวสูตรที่8อย่างเดียวครับใช้ปุ๋ยสูตรที่8ครับ วันนี้ทางนี้เป็นผมตัวผู้มาที่นี่ครับ
หันมาทางถั่วพู
ตัวผู้
ถั่วพู หาเบิ่ง ถั่วพูกระดก ดอกกระลาย
ตัวผู้นี่เก็บไปแล้ว นี่เก็บไปแล้วไปขายแล้ว มาทางนี้ดีกว่า เก็บไปแล้ว มันกระดก ใส่ปุ๋ยสูตรเดียวกันนี่แหละครับสูตรที่8เนี่ย สูตรที่8อย่างเดียวครับมาใส่อย่างเดียว หดน้ำ ให้ปุ๋ยสูตรที่8สุดยอดนะครับสุดยอด แล้วเขาก็มาถามอยู่ว่าตาใส่ปุ๋ยอย่าง สูตรที่8
ถั่วพูพันธุ์นี้ค่ะกินแล้วกรอบหวานเนาะ
กินแล้วกรอบหวานดีครับ
ซื้อพันธุ์มาจากไหนจ้ะ
ซื้อพันธุ์ยังบ่รู้
มันเอาแนวเจ้าของเอง เพราะแนวเจ้าของเองเพราะมันแก่
อ๋ออันที่เพาะไว้ได้ตั้งแต่
เพราะมันแก่เราก็เอาเมื่อแก่ไว้เขาบ่ต้องมาซื้อตลาดเขาบ่ต้องไปลงทุน
อันนี้กรอบกรอบแล้วก็กินดีมาก
กรอบมากๆเลยครับ อยากสมมาเบิ่งได้เลยมันบ่เกิดมันเป็นน้ำแฉะมันเป็นน้ำซับ
ไง
มันก็ตายแน่อย่างแน่ไปคือเหลืออยู่พุ่น ยิ่งเบิ่งทางพุ่นมันดกคากิดีนะครับยิ่งดกมากเลยพุ่น
นี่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 
ตลอด
นี่ หน่วยดกมากค่ะ หน่วยดก แล้วก็ใหญ่แล้วก็กรอบ บ่มีเฟียนอันนี้กินกรอบอย่างมันเลย
เบิ่งได้ตลอดการเบิ่ง
ดกมาก ไปไปอีกไป ไปนี่อันนี้มันมองได้มันว่างคือมัน
เพียมาตั้งเพีย มันตาย
น้ำท่วมบางหันน้ำท่วมบางหัน
น้ำท่วมมันแฉะ
มันแฉะนี่ค่ะมันกำลังเป็นลูกน้อยกำลังออกลูกน้อย
เบิ่งได้เลยครับนี่กำลังออก <laughs> กำลังออกลูกหน่อย
ยังลูกเลยค่ะ อันนี้ว่าได้ใส่เคมีอย่างเนาะพอเนาะว่าได้ใส่เคมี
บ่มีเคมีครับบ่มีเคมีผมบ่ใส่เคมีเลย
ตามธรรมชาติกินแบบสบายใจบ่ต้องมีเคมีอย่าง
ครับธรรมชาติ เบิ่ง หุ่นยางหุ่นยางเนี่ยผมบ่ใส่เคมีฉีดผม ใส่ลกใส่เหยียบเอา
ไม่ได้ใส่ยา
บ่ต้องใส่ยา มันมียามีหยังเลย
หน่วยใหญ่
คุณย้อนยำย่างยิงยิงอยู่คุณเก็บอีกเรื่องนี้ครับ สาธิตได้เลยครับพวก จะว่าพันหยังผมโมพันครับผมเอาไว้ เมื่อก่อนแต่ว่าใส่ยาใส่ปุ๋ยสูตร18 18ตัวนี้ครับเมื่อคืนบ่ได้ใส่ ปุ๋ย8อย่างเดียว แต่เฮ็ดห่านแล้วก็ขึงสายยางเขาขึงมา ให้มันก็ไต่บ้างนั่งเที่ยวแหละครับปล่อยไต่บ้างก็เก็บ
นี่ มองดกดกนี่
ดีแล้วแม่นบ่ได้ขานี่
นี่ดกมากเลยค่ะ นี่ไปนี่เก็บไปรอบที่สี่หรือที่หาแล้วนี่รอบที่หาแล้วเด้นี่
หลายมากเลย ครับ
รอบที่หาแล้วนี่
เก็บไปบ่ได้ขาดระยะครับให้น้ำสายน้ำหยศครับระบบน้ำหยศอย่างเดียว
ตัวผู้
ครับใช้ระบบน้ำหยศ ครับตัวจะพิงเกอร์กับระบบน้ำหยศใส่มา ทั้งบักบวบ ทั้งบักตัวผู้ ทั้งบักเขือ ใส่ตัวเดียว ซับระบิกเทียเดียว หมุนได้ตลอดครับ เดี๋ยวเขาจะมาดูแลมา
อันนี้กับอีกพันหนึ่งเดี๋ยวเห็นบ่ใบมันสีบ่คือกัน
มีคนละพัน
มันขึ้นมาของมันเฮาบ่รู้ว่า
บ่รู้ว่าพันหยัง
มันสิเป็นพันหยังคือว่าเม็ดถั่วพูนี่เฮาเอามาบ่รู้เลยว่ามันสิเป็นพันหยัง อันนี้มันคนละพัน
อันนี้ใบมันยาวเนาะ
ใบยาว
ใบยาว
ใบมันยาวอันนี้ใบมัน
อันนี้ก็ดกตัวนี้ก็ดก
ใบมน
ตัวนี้ก็กินดีพันนี่สิเป็นพันแบบ พันไว้หน่อยๆเนาะน้อยสั่นๆบ่ใหญ่ปานใด มันสิกินดีกว่ากันอยู่อันนี้ก็ กินแบบสบายใจว่าได้ใส่เคมีหยัง
บ่มียาบ่มีสารเคมี
บ่มีสารเคมี
ใช่ไหมเตลิก
เศร้าหนึ่งจะได้จักบาทพอเศร้าหนึ่ง
เอาเนื่องได้นี่เก็บไปนี่แล้วแต่เขาจะเก็บเขาเก็บเรื่องใหญ่
อันนี้ ก็ได้12ถุง
12 ถุง
ได้12ถุง มันเพราะว่ามันมีตายน้ำแน่พอมันเจอน้ำท่วมช่วงว่างหันเนาะพอเนาะ
12 ถุงนี่ โลละเมื่อก่อน
12 ถุงบ่ถึงไรค่ะปลูกแค่ประมาณงานกว่าๆ
ยังกลัวเอง
ก็ได้ผลผลิตพออยู่พอกิน
ราคามันบ่แน่นอนหรอกครับราคาบ่แน่นอนหรอก
ราคากับบ่แน่นอนอู้เก่งจังเลยลูกเก่งจังเลย
ตามท้องตลาดออกมาก็ ถ้าออกไปหลายก็ราคาลงอยากให้
เก็บเลยลูกเก็บเลย
เกษตรกรแบบนี้ก็อยู่ยากเกินแล้วครับอยากให้ได้ดีๆอยากให้ตลาดรองรับดีๆ
แล้ว ราคาขึ้นขึ้นลงลงคือกันกับน้ำมันเลย
แต่ราคา ตายตัวเนี่ยผมก็ติดได้เฮ็ดประจำแล้วครับติดอยู่นี่ตลอด
โอ้ยเก่งจังลูกเอาลูกใหญ่ๆนะลูกลูกเล็กไม่ต้องเก็บนะคะ
แต่ถ้าของเขาออกไปหลายราคามัน หักลง เขามาจากทางอื่นน้ำมาจากพุ่นทั้งสระแก้วปราจีนบุรีเขามาทบในตลาดดอนแฝนเท่านี้
เขาก็ปลูก เบิ้งตีล่ะ
เขาก็ปลูกด้วยกัน
เบิ้งหน่วยด้วย
ผลหน่วย
หน่วยทั่วผู้
ได้ผลแล้วครับบ่มีเคมีบ่มีหยังครับ
กินแบบสบายใจ
ได้แบบสบายใจเลย
นี่
เด็ดปุ๊บกินได้ปั๊บ
อยู่ปั๊บกินได้ปั๊บเลยกินให้เบิ้งกินแล้วกินดูดิ กินดูตายดูหน่อยดิ เมื่อจะบ่โดนแล้วครับโดนเก่งๆมานี่เก็บไปแต่ว่าบ่หวาดบ่ไหวแล้ว
โด กจน ระวังลูกอย่าดึงอย่าให้ดอกร่วงค่ะเราค่อยๆดึงค่ะ
ค่อยดึงเอาดิลูกค่อยดึงเอา
ดอกร่วงไม่ได้ค่ะอย่าให้ดอกร่วง ผักตัวนี้ถ้าร่วงแล้วจะไม่ขึ้นลูกเลยเพราะลูกมันออกจากดอก เออลูก โอ้ยหนูดึงสูงหนูอย่าเก็บตัวไอ้ที่สูงสูงอยู่ลูก
เบิ่งเอาครับเว้ย
หนูต้องเก็บไว้ที่ต่ำๆอย่างนี้ลูก หากก็กินได้ไม่เป็นไร
ตกมากนี่
เป็นสวนผสมผสาน
สมผสาน
มีอ้อยพร้อม
ประสาน
มีอ้อยมีกล้วยมี
มีอ้อยมีกล้วย
มะพร้าว
กินได้
สาน้ำ
คือว่าอะไรกินได้ปลูกเลยค่ะ
ใช่ที่นี่ ปลูกเลยเอาเดี๋ยวไปเพิ่งใดพร้อมสาน้ำ เอาละมาได้ครับ
พี่เขาพี่เปิดมาเบิ่งทางกล้วยเขาบัดทางกล้วยเนาะ แตะกอนปลูกผักบุ้ง
มันปลูกผักบุ้งแถวนี้
ผักบุ้งจะ ปลูกประจำ
นี่จะกล้วยมวยยีหลามาให้นี่ดิ นี่ เนี่ยมาให้
กล้วยกล้วยพันธุ์เตี้ยป่ะ
กล้วยพันธุ์เสียเย็นนั่นมาให้นะ
อ๋อไอ้กล้วยหอม
กล้วยหอม
ไอ เขาเอามาให้กล้วยหอม
ผุนยิ่งเบิ้งก็ได้ผุนยิ่งเบิ้งผุนป้าผุน
อันนี้
มันไม่มีหรอก
กับปลูกผักชีแหละ
ผุนที่เล่า
ผักชีมันเจอน้ำเนี่ยนี่
เจอน้ำ
มันเจอน้ำ นั่นเลย
จะเฮ็ดไหม
นั่นเห็นบ่ นี่คือต้นทุเรียน
ต้นทุเรียน
นี่ต้นทุเรียน กับปลูกคู่กันกับกล้วย
นี่ละ
ทุเรียน มีเงาะนู่นก็ต้นเงาะ
เดี๋ยวก่อนมีต้นทุเรียน ต้นทุเรียนต้องปลูกไว้กับต้นกล้วยใกล้ๆต้นกล้วยมันไม่ร่ม มันจะดึงน้ำจากกล้วยมากินทุเรียน ของทุเรียนเนี่ยแล้วเขาก็ตัดต้นกล้วยทิ้งไปเอาทุเรียนนี่ไว้
เป็นความคิดแล้วก็ไอเดีย
ความคิดที่คิด
คิดค้นขึ้นเอง
แตกต่างมาเอง
<laughs>
คิดมาเองทำเองครับผมเนี่ยมึงเนี่ยก็ได้นี่
เอาว่ามันต้น
ปลูกปีกว่าเองด้วยครับทุเรียนปีกว่านี่
ลูกให้ยายลูก
ครับผมมี ยายทองผมหรอก ของเขาแกนหมดแล้ว เนี่ยพวกเราโคกล้วยนี่ ครับ แต่ว่านี่ก็เป็นปลาปักซี่มันก็ แก่แล้วก็จะเปลี่ยนทีมไหมเดี๋ยวรวมมาไถเห็ดไหมก็โอเคครับ ได้บ่เนี่ยยัง
กินทุกอย่างที่ปลูก
ปลูกทุกอย่างที่กินได้
ถูกต้องแล้ว
ต้นผักชีด้วยค่ะบ่แม่นต้นน้อยๆ บ่ต้องไปซื้อ
เดี๋ยวเบิ่งตัวเรียนเดี๋ยวปลูกทุเรียนเนาะปลูกไปครับ
กินได้เบิด ผักเสียนผักชีอยู่น้ำกันเบิดค่ะ ได้เบิดผักเสียนผักชีนี่ก็ปลูกร่วมกัน ผักเสียนมันบ่ได้มาน้ำผักชีดอก มันเป็นเบี้ยเก่าของมัน
เดี๋ยวเราเตรียมแล้วมันนี่เราเตรียมเทศไหมเตรียมไหมจะค่อยสาเตรียมไหมจะค่อยมาเบิ่งไหมได้ครับ เป็นมึงทุเรียนผมก็แล้วล่ะปลูกปีกวน
มันเป็นปลามีแต่หญ้าที่ฉีดกระย่านผักตาย
อยู่ที่ภาคใต้
เลยบ่กล้าฉีดพวกเคมี หญ้ามันหลายก็บ่ได้เอาหุ่นเนาะเพราะว่า มันมานำพวกปุ๋ยพวกหยังนะ มานำพวก
นี่มาเบิ่งตัวนี้ว่าไงล่ะไอ้เจเล่มายืนตัวนี้ นะ ใกล้ทุเรียนนี่สูงเนี่ย ทุเรียนพันหมอนทอง พันหมอนทองเนี่ยหันหน้าไปทางคนลูก พันหมอนทองปลูกปีหนึ่งก็อีก4 เดือน ปลูกปีหนึ่งก็อีก4 เดือนเดี๋ยวลองมึงตัวเหลือมแย่กันทับไหนผมปลูกไว้แล้วเราก็กล้วย มันกินน้ำกล้วย พอกล้วยใหญ่ออกมาแล้วที่เรา ตัดกล้วยออกไปขายแล้วก็ ทุเรียนไว้
ปลูกบ่ค่อยได้ดูแลหยังดอกปลูกตาม
ทำให้ชีวิต ทำไปแบบเกษตรพอเพียงครับของพระดำริ ของในหลวงรัชกาลที่ 9เขาแนะนำให้ผมเฮ็ดตามนี้แหละครับ
บ่กล้าร่ำกล้ารวยดอกเฮ็ดพออยู่พอกิน
เฮ็ดไป นิดๆหน่อยๆ พอเพียงแต่ได้เงินใช้ทุกวันครับทุกเดือน บ่ขาดสนจนใจอะไรครับผมมีเอาหมักเน่าอีก เน่ากับ
ไปไปทำยังไง ปาดกล้วยมา
<laughs> ว่า เน่ากับเก็บไปขาย หน่วยดีปลูกแต่รวมน้ำสายยางรถอันนี้สายยางรถ น้ำแล้วออกดอกพันธุ์ไหน พันธุ์ยังก็เจ๊ก
นี่หยัง เน่าบ่
เขาให้มาเห็นพันธุ์นี่เขาให้มา แป้นพิจิตร
จำ
แป้นพิจิตร ดกมากเลยครับแป้นพิจิตรเนี่ยดกจริงๆเก็บไปขาดขายประวัติบ่ไหว
ต้นสูงมากเลย
เก็บไปแล้วก็ ให้น้ำให้ปุ๋ยสูตรที่8เนี่ยแหละครับออกดอกกำลังออกดอกไม้นี่ ออกดอก ขายได้ดี ทั้งน้ำอื่นเอามากก็มาสมทบเฮาก็จะขายเทียละ20 โล 30 โลไปประจำครับ สบายสบายมากพอแต่ใจแต่ซอยอยู่แถวนี้แหละ เก็บงานไปเอาไปเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง รอเก้ารายการที่เก้าเนี่ยคนแนะนำให้กับเฮ็ดไปตามนี้
ผักงามมันบ่เป็นตากิน
ครับ
ผักงามบ่เป็นตากินคือผักบ่งามเด้อ ผักบ่งามบ่มีเคมีผักงามมันมีเคมี
ก็ปวดที่นี่ไม่เจ็บปวดตัวเดิม เนี่ยหักเลย โอ้โห เอาละตอนนี้พอละ
อันนี้ โฆษณาข้างหลังนั่นน่ะข้างหลังเสือลูกสาว
เอาล้างนี่เกี่ยวของลูกสาวเนี่ย หัวปั้นปลาต้องโขปูปั้นปลาต้องโข
สาวขาย
ขายปลาตองโก
น้ำเต้าหู้ปลาต้องโขขอมันไก่
น้ำเต้าหู้ปลาตองโก กาแฟโอวัลติน ตลาดดอนแขน ในเบอร์โทร
จากแกน
เขาสนใจจะปลูก
แล้วถ้า เกิดว่าอยากมาสวนพ่อเนี่ย มาสวนพ่อนี่มา
แม่เลขก็ครับ
เบิงมา แลกเปลี่ยนความรู้ความอันนี้กันจะติดต่อพ่อได้จังใด
มาชมได้ค่ะ
ติดต่อมาเรียกโทรศัพท์มาของยานันหมายเลขตัวไหน
มาเลยค่ะตลาดดอนแฝนเสิงสาง มา สวนพญาวาด
บอกเขาเขาก็รู้เบิดด้วยนะ
บอกเขาเขารู้
<laughs>
ถามจันตาดดอนแขนกับหูมาแล้ว
เบอร์แถวนี้
มีเบอร์โทรบอ
ไม่มีตัวมี
หมายเลขโทรก็มี 083 481 7030ค่ะ
ติดต่อมาได้โทรมาได้
ติดต่อมาได้เลย
โทรมาปรึกษาก็ได้
มาเบิ่งกับสวนนี่ก็ได้ถือผ้าสาธิตเบิ่งให้สวนเบิ่งก็ได้
สวนนี่คือสวนบ่ได้ใส่ของเคมี
โอ้แต่มันมีเคมีครับ
กินแบบสบายใจ
มันมีเคมี
บ่ต้องไปย่านหยัง นี่
เคมีบ่เอาบ่ฉีด
ผักมันก็บ่งามปานใดดอกเพราะว่าเราบ่ได้ใส่เคมีเห็นบ่มันได้ซ้ำนี่ล่ะ ปลูกพออยู่พอกิน
อ่ะ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ